ใครอยากเลือกเมืองอะไรก็เลือกเลยผมมาอยู่ย่อน
จานฟุกเอาเมืองเหย้าอะไรเมืองเหย้าอ่ะ โอเคงั้นผมอาเบอร์ต้าอาเบอร์แทก
ใครเริ่มก่อนล่ะเมืองใครก่อน
เอาผมตามจุงกันแล้วนี่เอามาไอ้จุงก่อนเลยเอามาสนามหลักของ junqko กันครับที่มอร็อก
เดี๋ยวขออธิบายกติกานิดนึงนะ
มาแล้วครับผม
การผู้อธิบาย
อ่ะ
จานฟุก
เอาโอเคครับผมวันนี้อยู่กับ challenge เรียกได้ว่าใครแพ้มีลิ้นชาอย่างแน่นอนแขกรับเชิญของเราตอนนี้สามคนเรียกได้ว่าสามกษัตริย์เลยแล้วกันนะครับผมอยู่กับพี่ shipdont ครับ
สวัสดีครับคนด
เอู อขอเสียงตบมือหน่อย
อืมมันเล่นรายการอะไรสักอย่าง
สายความรู้หัวเฉียบแหลม อย่างjunqkoครับผม
สวัสดีครับ
นี่
อันฟุกไหม
อยู่กับผมนักลาไลสุดยอดเอ่อกาชาเทพพิทักษ์กติกาของเราก็คือเราจะทำการเปิดชุดแฟชั่นใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเรียกได้ว่าเปิดหาผู้แพ้ใครแพ้ต้องกินมะนาว
อ่า อ่าหมีฟ้าหนึ่งหมีม่วงสามแล้วก็หมีทองห้าคะแนน
เปิดแป๊บ
รวมกันใครเยอะสุดชนะ
จุงโกะ
อยากก็ว่า
กูดูไม่ผิดจุงโกะฟ้าอีกแล้วหวานน้องชาย กูว่าได้คนกินมะนาวแล้วน้องๆ
ผมบอกเลยนะครับว่า <laughs> หวานหมู อือหือ
เปิดสามครั้งjunqkoรับไปสามคะแนนถ้วน
อ่ะใครต่อเดี๋ยวผมแชร์จอ
เอาอาจารย์บุ๊กก่อนป่ะอาจารย์บุ๊กหรือให้ผมก่อน
ได้พี่คือผมดูจากสไตล์การเปิดjunqkoแล้วเนี่ยเขาไม่มีสูตรในการเปิดเราต้องขยับตรงนี้ครับ
โอ้โห
ห้าครั้งนับไปเลยครั้งที่ห้าเรากดเลยครับ เขาเรียกว่าเติมน้อยแต่ดวงดี ดูเอาดิน้องๆ
เปิดทีละครั้งก็ไม่ชอบได้แต่สีฟ้าเว้ย
ก็จริง แล้วเราอย่าไปออกนะถ้าเรากดออกตรงเนี้ยเกมจะบอกว่าเราหย่องแล้วเรากดซ้ำไปอีกหนึ่งที
ฟ้าไป
ดีๆหน่อยเพื่อน แล้วมันยังไงอะครับ
เออ
มาแล้วครับผม
เรียบร้อยเขานำมาแล้วว่ะ
สองคะแนน บวกหนึ่งเป็นสามยืนหนึ่งนะตอนนี้หลายๆคนชอบ
บวกสาม
หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง
กดออกตรงนี้อย่าพึ่งครับกดซ้ำอีกหนึ่งที ใส่ลงไป และ โอเค เจริญรุ่งเรืองเจริญเจริญ
สี่คะแนน
สี่คะแนนครับพี่ชิปจัดต่อเลยพี่
สี่กัน
กดปั๊บตัดแม่งเลย
สกิปเปล่า
ไปน้อง
เฮ้ย
เฮ
เห็นไหม้
ย
บอกแล้ว
ไม่ธรรมดาว่ะ
เยี่ยจัง จังหวะนี้นี่ผม
ตอนนี้เราต้องพูดว่าไม่เจ้าก็เจี๊ยะกดออกก่อนครับตัดใหม่อีกทีนึง
ผมยังไม่รู้สึกเปรี้ยวปากเลยนะตอนเนี้ย
อ่า
ไม่เจ้าก็เจ้า
ของจริงมันต้องวัดกันตอนหลังวิ
skip ไป โอเคครับจบไวสี่ต่อสี่ตอนนี้
เรียบร้อย และตอนนี้ผมอยู่ที่โล
แล้วผมขออนุญาตเปิดฉากนำด้วยการกดบีวิงไปรอที่พายอนก่อนเลยละกันผมเลยผมก่อนเลยรอบเนี้ย
อ่าถ้าตัวใครเย่าใครเย่าเปิดก่อนเลย
มาเลยครับเดินตามมาเลยครับผมมานั่งกับแมว yellow ตัวนี้เลยนี่นี่นี่หลายคนไม่รู้นะ
ขยายไปดู
ต้องรอตัวละครให้มันก้มหน้าก่อนดูดูให้ดี
นี่ผมดูถูกจอไป
นี่ ก้มปุ๊บกดเลยครับ มันก้มยื่นของมาให้เราไง
นี่
ครับ ครับเลย skip เลยกู
เรียบร้อ
ไม่ได้เสีย
ย
คือไม่ถ้าใครได้ทองคือไม่ไม่ต้องกินแน่ๆแม่งยากจัดอะทอง
เวลา เฮ้ยทองหน่อยดิเพื่อน
ได้นับคะแนนด้วยนะจ๊ะ
เราดูกี่ฟ้าไง
ห้า ใช่นี่หรือเปล่า เริ่มแปลกๆเริ่มเปรี้ยวปากแล้ววะ
เอาแล้วเมืองเย้าไปดิ
เริ่มเปรี้ยวปากแล้ววะ อีกที ทองไปรู้พ่อ โอเครู้เรื่อง
เรียบร้อย
<laughs>
เอาครับดูของjunqko ต่อ
หมุนเลยครับ ไป
เออลุ้นเลย
ไปอีกครั้งหนึ่งดิ โอ้
เอสสะใจเว้ยเอ้ยเอ้ยผมเออเราลืมปิดไหม
เฮ้ยแต่สีทองมันห้าเลยนะอาจารย์
ผมล้อเล่นพี่เขายังไม่เปิดปั่นพี่เฉย
อ๋อ นั่นไงjunqko เพิ่งเหลือสามอ่ะjunqko ได้อีกทีนึง
ไม่
อุ้ยjunqko ได้สี่คะแนนแล้วสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับผม
เดี๋ยวรอหมุน
เห็นเหรียญ junqko ไหมอาจารย์ปุ๊กเห็นเหรียญjunqko ป่ะ อาจารย์ปุ๊กเห็นเหรียญ
สี่เหรียญ
junqko ป่ะที่ที่หน้าจออ่ะ
ครับ
นั่นน่ะคะแนน junqko
ดูก็ ไป ห้อง
อืม
เฮ้ย
เออ
ไอจุงอะต้องไปเอามะนาวมาเตรียมแล้วไอจุงอะ
ผมว่าหันรอไว้เลยดีกว่านะคุณจุง
เอ
เฮ้ย
อได้อยู่ ได้อยู่เท่าไหร่แล้ววะ
จุงโกะได้ม่วงหนึ่งที่เหลือฟ้าหมดนะ
เจ็ดไงเท่าผมเจ็ดเจ็ด
เจ็ด
อืม
ผมเจ็ด
เอาอาจารย์
เสมอ
เอาจาน
บุ๊กเท่าไหร่อาจารย์บุ๊กได้เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ตอนเนี้ย
จานบุ๊กก็เจ็ด
ผมเจ็ด
นี่หลักสูตรกดนั่งปึ๊บ ดูหน้าตัวเอง
งมงายอีกแล้วอ่ะ
นี่ครับ
โค้ดหมดแล้วต้อง
โอ้
ทางคน เรียบร้อย
มันอาจจะแบบไม่ชัดไงเห็นหน้าไม่ชัด กดใหม่ ฮึบ
ยังไง
มาไป
โอ้ย
เฮ้ย
ไงครับขึ้นนำผมบอกแล้วผมขึ้นนำแน่ๆ ครั้งนี้ ครั้งต่อไปเราจะตอกลงสองคนนั้นด้วยการเปิดทองครับผม นี่ ปึ๊บ
เอ้ย
ม่วงอีกแล้วครับ
เอ้า
นำโด่งเลย
ม่วงสองเหรอเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แล้วของผมต่อเลยละกันที่อัลเบอร์ต้า
ได้พี่
คนนี้ก็ได้ เฮ้ย
เรียบร้อย
ว่านะไปถิ่นใครคนนั้นชิบหาย
ถึงเวลาผมอั้นมานานแล้วผมรอทองเนี่ย
ไอ้เหี้ยไปถิ่นใครถิ่นคนนั้นชิบหายตลอดเลยนะ
เอ้ยแล้วมันสูตรเดิมมาเลย
ใช่เรื่องตัว ไอ้อันนี้เปิดสี่เลยเหรอหรือไง
สี่ไปเลยพี่
จัดไปดีครับ
เอา รอเก็บครั้งสุดท้ายนะ
ทองมาจบๆไป เฮ้ย
เฮ้ยเราเก็บครั้งสุดท้ายไว้ทีพร้อมกันมั้ยล่ะ
พร้อมกันอ่ะได้ได้ได้กันเลขหนึ่งพี่ชิป
อ่าโอเคเอาสุดท้ายพร้อมกันนะอันนี้พี่กดไปสามแล้วครั้งที่สาม ฟ้าล้วนไอสัตว์ไปบ้านใครบ้านนั้นชิบหาย
เรียบร้อ ย อ่าใครต่อ
ผมว่าคนคนสุดท้ายดวงดีเสมอว่ะเอาเลย junqko ไปก่อนเลย
เฮ้ยผมว่าครั้งรอบนี้ต้องเข้าปาร์ตี้อาจจะดวงดี เพราะว่าเมื่อกี้เราออกตี้แล้วเราดวงดีตอนนี้คนในปาร์ตี้จะดวงดีครับ
เฮ้ย ทอง
ทองอะไรครับยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เอ้ยมา
อุ้ย อะไรวะ
junqko มันตีตื้นขึ้นมาแล้วครับหนึ่งม่วง
ลางดี ลางดีแล้วไปต่อเลยดวงกำลังมา
ถ้า junqko ได้ม่วงหนึ่งนี่คือไม่เจ้าก็เจี๊ยะแล้วนะ เออยัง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 
เนี่ยมันไม่ออกทองเลยเหรอวะ
แต่เปิดครั้งหนึ่งโอกาสออกทองโคตรยากเว้ย
ใช่เหรอวะ
โอ้โหนี่ไหลโดโอ้โหนี่ไหลว่ะกลางโดมว่ะ
สักทีเหรอครับพี่
แล้วที่เดอะครับ
ไป
เฮ้ย
โอ้โห
โอเคครับ ยังอยู่เรายังที่หนึ่งอยู่ครับตอนนี้เราที่หนึ่งไปรู้จันฟุกต่อ
เออกันทุกกัน
อ
อาจารย์ฟุกต่ออาจารย์ฟุกต่อ
ืม ผมจะสอนสูตรนี้ยังไม่เคยใช้ในช่องเลยนะเขาเรียกว่าสูตรสับสัตว์ ดูครับ สับหมึก หมา สูตรสับหมึก
หมึกว่ะ
ดูให้เป็นบุญตาน้องๆพี่ๆที่น่ารัก
เฮ้ยยังอยู่
<laughs>
ตอนนี้จารย์ฟุกล้างอยู่นะ
ไม่เสมอก็แพ้แล้วกูตอนนี้
จานฟุกต้อง
ออกไปเลยไอ้เนี่ยผมว่าแล้วอยู่กุ้งโจมุดแล้วเปิด
นี่มุดว่ะมุดเฉย
การเสร็จ
ทองไปดีทองไปดี นั่นไง
เออ
มา
มาเว้ย
มาเอา
ตอนนี้จานฟุกขึ้นไม่เจ้าก็เจี๊ยะ
โอ้โห
ตามมาติดติด
เอามาติด
สูตรมุดแบบเดิมดวงกำลังขึ้น
นี่ถ้าคุณได้ทองนี่ชนะเลยอ่ะ
ทองที่ดี
โอเคครับตอนนี้ผมยังนำอยู่เหลือคนละทีสุดท้ายตอนนี้เราได้ม่วงของ
เรียบร้อย เอาพอ
junqko สองของจันฟุกนักลาสสองของผมยังได้สาม
เหมือนลิ้นมันเปรี้ยวๆแล้วเนี่ย
เอาใครก่อน
ผมก็ตะโกนเยอะจนเสียงเริ่มแหบแล้วว่าหิวมะนาวอะ
เอาแล้วแต่มุมเลยมุมใครมุมมันเลยครับ
มุมใครมุมมันนับหนึ่งสองสามแล้วบึ้มสะบั้มด้มเลยมา
ผมได้มุมแล้ว เอาใครก่อนอ่ะ งั้นพี่ซัดก่อนเลยละกัน
พร้อมเลยพี่พร้อมกันเลยพร้อมกันเลยหนึ่งสองสามแล้วตึ้มเลย
เอาพร้อมกันเลยเหรอเดี๋ยวค่อยแชร์จอทีเดียวนะ
อ่า
อ่าพร้อมกันแล้วครับ
แชร์ไงนะแชร์แชร์จอทีเดียวอ๋อโอเค
ค้างไว้นะค้างไว้นะจะได้เป็นสักขีพยาน
ไม่ก็เดี๋ยวค่อยดูดูไง เอายัง
เอา
นับเลยจานฟุกนับเลย
สาม สอง หนึ่ง
ไป
ลูกหลักเอาโอ
ทอง ฟ้าครับ ได้ ได้ตัวคนโดนแล้ว junqko ฟ้า จานพุกฟ้า อันนี้นะให้ดูครับ เจอตัวคนโดนแล้วครับ ผมเป็นบุตรแห่ง อาร์ โอ โอ นะครับขอ
พี่พี่พี่นั่งรอตรงนั้นก่อน
แท่นแทน
จุงมาจุงจุงจุงมา
ฮะ
หาที่สามไหมเรามันวัดกันยังไม่ลงไง
โอ้
แต่เรากินแน่อยู่แล้วแต่เราอยากจะหาที่สามขอหน่อยดิมา
ได้
อันนี้ไม่เกี่ยวนะผมลอยลำแล้วอันนี้มารับที่สามไอ้
ลอยลำแล้วไปปล่อยพี่ชิปไปแกให้แกไอ้นี่ไป วะ
ไม่ใครจะชนะสุด
หนึ่ง สอง
ไอ้จอจุ
สาม
ไปได้ไหมครับ
อยากให้เขาเหยียดหยามเราดิ
ม่วงดิ ม่วงดีน้อง
ไอ้จุง ไอ้จุงได้ม่วงเหรอ
ม่วง
อ่ะเรียบร้อยจัดพุก
โอเคเดี๋ยวกูมาไปสับพี่มะนาวแป๊บ
ผมต้องไปเตรียมมะนาว
โอ้ โหอะไรวะกูได้ที่สุดท้าย ผมหั่นรอเลยดีกว่านะพี่นะ จุงน่าจะเตรียมของอยู่
จัดเลยครับจาน ไหนอะไหนอะโชว์ก่อนเอ๊โชว์ก่อนเอ๊ ดูดิ นี่ ถึงลูกรักกัน
ครึ่งลูกละกันจัดแบบตึงๆ
กันเองราคากันเอง
เอาวะ
challenge หน้า กินอะไรรอติดตาม
กินทั้งเปลือกเลยไหมล่ะอย่าท้านะอย่าท้า
เขาบอกว่าที่สามก็ต้องกินสองเท่าเขาว่างั้นนะ
เฮ้ยไม่มีกฎ ไม่มีกฎนี่ตั้งแต่แรก เอายังผมรอ standby แล้วนะ
เอาดิจานพร้อมเลย
เอายังนะ
พี่ชิปนับเลยพี่ชิปนับเลย
พี่ชิมนับเลยผมจะลงอะ
เดี๋ยว
ไหนดูจานนี้
โอ้ย
สาม สองหนึ่งจัดครับผม
นับยังเนี่ย
ครับเลยนะ
เอาเลย
อ้า อ้า
ตลกนะ
แต่มันน่าจะแบบฝาดลิ้นสัสๆนะผมบอกให้มันน่าจะฝาดลิ้นนะถ้าลิ้นกดแบบ
โอ้แม่งโคตรขมเลยพี่ของผมอะ
อ่าครับจานพุกเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวต่อ
หมดแล้วเนี่ย เนี่ย
อือหือโคตรขมเลยเสียงผมใสเลย
ไม่เหลือเนี่ย
ไม่
ปะโฮโดเรมีฟาซอนลาที
ไหนอะjunqko ไม่ออกกล้องเลยว่ะพี่ไม่เห็น junqko ว่ะ
เอ้า ผมกินไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
เอา
เฮ้ย ไม่ได้ดิเราต้องนับ
เอ้า
ไม่ได้ดิยังไม่เห็นอะไรเลยกิน
ก่อนได้ไหมจานจานพุกเป็นคนนับ
อ๋อ
อะไรเรา
คุณดู stream
เฮ้ยมันจ้องjunqko แต่มันไม่มองไม่เห็นจ้องjunqko หรอ
เอ้าใครเห็นว่ากินแล้วบ้างวะงง
ดูช่องแชทผมด้วย อ่า
อ่าเดี๋ยวถามช่องแชทอะช่องแชทเห็นแล้วยังครับช่องแชทคุณจุงเห็นแล้วยังครับ
เงียบกันหมดอ่ะ
พิมพ์แล้วนะช่องแชทjunqko
น่ะเห็นว่าพยานเป็นล้านอะรออะไรล่ะ
ได้
ได
ผมทำให้จานเลย
้ดี กระชับวิทย์แบบนี้
ผมไปหยิบมาใหม่ อ่ารอพวกพี่พร้อมอะฮะ นี่
นับให้เลยดีกว่าคนกินอาจจะไม่ถนัด
เอายังล่ะ
แต่จะขึ้นเงินเดือน
เอาแล้วเอาสาม สองหนึ่งไป
เอาเลยวะ junqko ลั่นละ junqko ลั่นละ
แต่ว่าเห็นแล้วว่ากินแต่ว่าตอนผมกินผมเลียเปลือกเข้าไปเลยอะดิ มันก็ได้เออเอองั้นแหละ ทีหลังก็อย่าดวงไม่ดีจะได้ไม่ต้องกินอืม
ถ้าผมกินสองรอบอ่ะ
ไปรอบเดียวเชฟก็บอกไม่มีใครเห็นรอบแรกว่ะโธ่
เกินไปหรือเปล่า
โอเคก็สรุปกันหน่อยดีกว่า
อ่าฮะ เป็นตอนนี้นะครับผมสรุปผลเลยก็คือแต่ผมไม่อยากจะค่อยพูดเท่าไหร่พี่ชิปอันดับหนึ่งครับอันดับสองเป็น
ใช่เหรอสี่ไหมอ่ะ
junqko สองบวกหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายก็เป็นผมแต่ว่าผมก็ยังไม่เอาจริงนะอืมโอเคครับก็
รอติดตาม
ขอบคุณอีเวนต์ใช่ไหม สนุกสนุกนะครับก็อย่าลืมติดตาม
อ่า
Download นะครับ ro origin นะครับผมผ่านช่องทาง App Store Google Play นะครับ Huawei Appgallery นะครับผม Oppo Market นะแล้วก็ช่องทาง Download PC นะครับของทั้งสามท่านเลยนะครับอ่าก่อนจะ
ไหน
อ่างั้นพวกเราสามคนก็ขอลาไปก่อนเลยรักกันพูดอย่างนี้ดีกว่า
ไปเดี๋ยวขออีกนิดนึง อ่าโอเคได้เลยครับฝากติดตามคอนเทนต์ roo ด้วยนะครับทั้งช่องพี่ shipdont นะครับช่อง junqko แล้วก็ช่องของผมเองด้วยนะครับพี่ๆก็เชื่อม community กันเนาะจะได้แบบเวลาหาอะไรดูหาอะไรอัปเดตจะได้มีกันให้ดูนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนมากที่แวะเข้ามาสนุกสนานกัน แล้วก็ขอขอบคุณ junqko กับพี่ชิปด้วยครับผม
เช่นกันครับผม
สวัสดีครับ
จัดไปครับ
เจอกัน วอครับ
ได้เลย
เจอกันยูวอไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ทำไมดวงกูไม่ดีเลยวะไอ้เหี้ยขอสักนิดก็ไม่ได้จะได้เฉิดซะหน่อยอันนี้พี่ชิปเฉิดแล้วผมไม่ได้เฉิดเลยวะโอ้เอ้ย